เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็คุณผู้ชมเนี่ยได้เล่นเกม Free Fire มานานเท่าไหร่แล้วนะครับคุณผู้ชมได้สังเกตหรือเปล่าว่าเลเวลของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับหรือว่าเล่นไปไม่รู้เลยว่าตัวเองเลเวลเท่าไหร่กันแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะแตะเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วนะครับก็หลายๆคนเลยนะอาจจะเล่น สองสาม ปีแล้วก็เลยแบบโอ้โหเลเวลสูงมันมากๆเลยนะครับแล้วคุณผู้ชมได้สังเกตหรือเปล่าเนี่ยว่าถ้ามันถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลเป็นอะไรนะครับคุณผู้ชมครับไม่แน่หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่มันอาจจะเป็นของในตำนานหรือเปล่ากลับมาหรือเปล่าเพราะเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันคงจะยากมากใช่ไหมล่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยประมาณ สองสาม ปีแล้วยังอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดอยู่เลยแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเล่นมากี่ปีอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่อันนี้คอมเมนต์กันหน่อยผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าเออใครที่เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยแบบยุคบุกเบิกเลยและก็ยังเล่นอยู่ถึงตอนนี้เนี่ยเลเวลเท่าไหร่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเขาคงจะแปดสิบ แปดสิบเอ็ดกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็รู้สึกว่าใน clan ของผมเนี่ยมีพี่คนนึงก็เลเวลสูงกว่าผมแล้วนะเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดไปแล้วนะครับก็ถือว่าสูงแล้วนะแต่บางคนก็คงจะเลเวลแปดสิบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่วันนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเลเวลหนึ่งร้อยนะครับซึ่งทำได้ง่ายมากนะครับก็อาจจะเป็น trick ลับก็ได้นะหรือว่าอ่าใครยังไม่รู้หรือว่า จี เอ็ม ก็อาจจะยังไม่บอกแน่นอนนะครับอาจจะเป็นความลับก็ได้ความลับของเกมเลยก็ได้นะครับผมไม่รู้ว่ามันยังทำได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับเลเวลหนึ่งร้อยจริงๆผมไม่ได้โม้ด้วยนะครับไม่ได้แบบโกหกด้วยว่ามันเลเวลหนึ่งร้อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามันทำยังไงนะครับนี่คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Advanced นั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Advanced เนี่ยก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้าที่จะก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับซึ่งอัปเดต patch ก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็ไม่แน่นะครับหลังจากอัปเดต patch ก็อาจจะเอาโหมดนี้เข้ามานะครับซึ่งโหมดที่จะทำให้เราเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยนะครับหรือไม่ก็มันอาจจะเป็นทำได้เฉพาะโหมด Advanced เท่านั้นเซิร์ฟ Advanced เท่านั้นหรือไม่สามอาจจะไม่สามารถทำได้ในเซิร์ฟหลักแล้วอยู่ครับแต่ว่าเราก็ไปดูกันดีกว่านะเผื่อใครยังไม่รู้นะว่ามันทำแบบนี้ได้นะในเซิร์ฟ Advanced นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซิร์ฟ Advanced ก็คือจะเป็นตัวทดลองก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟหลักนะครับแต่ถ้ามันทำได้จริงๆเขาก็คงจะแก้แล้วแหละผู้ชมครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นบั๊กหรือไม่ก็เขาตั้งใจให้เป็นเซิร์ฟ Advanced นะครับผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะทำได้ยังไงได้บ้างนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเข้ามาในโหมด Craftland นั่นเองนะครับโหมด Craftland หลายคนก็ชอบเล่นนะในการสร้างห้องนะหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมกดมาที่ตรงแนะนำนะครับแล้วก็อ่านตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่าโหมดว้าวนั่นเองนะครับแล้วก็ให้กด Quick Match ไปเลยนะครับนี่ก็ทำตามขั้นตอนที่ผมทำเมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นก็รอเวลาตามปกติเลยนะครับมันก็จะนำเราเข้ามาในเกมแบบปกติเลยนะนี่เห็นไหมก็จะเห็นว่ามันก็เป็นโหมดทั่วไปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทำไมเราถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะมันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมมีการต่อยกันได้ด้วยทั้งที่มันยังไม่เริ่มเกมนะนี่คืออาจจะเป็นบั๊กอยู่นะซึ่งอาจจะไม่ถูกนำมาเข้าในเซิร์ฟหลักก็ได้นะครับผู้ชมครับนี่อ่ามาดิเออเออ นักมวยกับนักมวยต่อกับนักมวยเอาดิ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 อือโอ้ย คุณผู้ชมเห็นไหมมัน warp มัน warp มันมัน bug อยู่ไหนไหมโอ้ต่อยทีนึงก็ warp ต่อยทีนึงก็ warp หรือว่าผมตายหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงแล้วก็ warp บ่อยมากดูดิ อ่ามีปืนเหรอมีปืนเหรอมาดิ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 เอ้ยเอ้ยโอ้ ยิงไม่โดนเลยเหรอเพื่อนยิงไม่โดนเลยเหรอยิงไม่โดนเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมจะตายไหมใช่โดนไปเลยใช่โดนสังหารไปเลยเอ้ยโอ้โห ตายนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มันก็จะค้างแบบนี้นะครับนี่แหละคุณผู้ชมครับมันก็คือจะเป็นบั๊กนั่นเองนะครับมันค้างแบบนี้คือดูดิแล้วก็มีมุมขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนสกอร์อะไรสักอย่างคล้ายๆแบบโปรเลยเนาะ <laughs> แบบยังยังอาจจะยังพัฒนายังไม่เสร็จนะโหมดนี้นะเป็นโหมด Craftland แบบว้าวนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากนั้นให้เราเนี่ยกด exit เลยนะครับกดออกเลยนะครับปุ๊บนี่ จากนั้นคุณผู้ชมดูสังเกตดีๆนะครับนี่ เลเวลหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยแล้ว ของรางวัลคืออะไรเนี่ยเรามาลุ้นกันเลยพร้อมกันดีกว่านะครับมามากดพร้อมกันเลยดีกว่านะครับมาลุ้นกันดีกว่านะเฮ้ยหนึ่งสองสามปึ๊บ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 อาจจะได้ปักธงหรือเปล่าหรืออะไรหรืออะไรปึ๊บเรียบร้อยฮะ ได้ชุดดับเพลิงครับคุณผู้ชมครับจบละ และนี่นะครับก็คือจะเป็นของรางวัลเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเย้ อันนี้ไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักมันจะเป็นจริงๆเป็นชุดดับเพลิงตัวนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าชุดนี้มันก็เวอร์ไปคือแบบเลเวลหนึ่งร้อยทั้งทีได้เช่าเจ็ดวันเองเหรอโอ้โหคือต้องเล่นกี่ปีเนี่ยถึงจะได้เลเวลหนึ่งร้อยหรือว่ามีคนเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะก็อาจจะมีแค่ไม่กี่คนในเซิร์ฟนะครับครับที่แบบเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมีแบบไม่ถึงสิบคนปะเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยยากมากนะบอกเลยว่ายากมากๆแต่ว่าถ้ามัน bug ตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาในเซิร์ฟหลักจริงๆเนี่ยคงจะแบบวุ่นวายไปหมดนะครับแต่ว่าอย่าไปหาทำนะครับเดี๋ยวอาจจะโดนแบนก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันมันคงจะโกงเกินไปนะครับ แวะมาเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้านสักหน่อยละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามตอนนี้มีกิจกรรมแจกตัวละครฟรีนะครับนี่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 เนี่ยนะโอ้โห ก็จะเป็นกิจกรรมอยู่ไหนอ๋อนี่เลยนะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนี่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 หล่อจัดเลยนะครับเรียกว่าโคตรแอคนะครับทรงผมขาวทองตัวนี้นะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมแบบทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะนี่เราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้แล้วก็เมื่อเพื่อนเข้ามาเล่นกิจกรรมของเราเนี่ยแล้วก็สะสมแต้มครบ หนึ่งพันสองร้อย แต้มก็จะรับ redeem แลกไปเลยนะครับแลกไปเลยฟรีๆนะครับสำหรับตัวละครตัวที่มีชื่อว่า อะไรเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> พูด ปูมาอย่างดีนะครับแต่ว่าจำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับครับผมไม่มั่นใจว่ามันชื่อว่าอะไรแล้วนะครับแต่ว่าก็คือจะเกี่ยวกับโดรนสังหารอะไรประมาณนี้เลยนะโคตรเท่นะครับ skill effect โคตรโกงผมเคยไปรีวิวแล้วนะครับผมก็หลายๆคนคงจะเห็นแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครไปดูเลยในคลิปผมโคตรเสียใจเลยนะครับนี่ไปดูได้ที่ผมขอตัวไอ้นะครับนี่อ่าไปดูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวหลายคนจะมองไม่ออกนะว่ากิจกรรมเขาทำยังไงนะครับนี่เดี๋ยวเรามาแปลภาษาแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมล็อกอินเข้าเกมทุกวันเพื่อรับหนึ่งร้อยแต้มนะวันละหนึ่งร้อยแต้มนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์เพื่อรับห้าสิบคะแนนทุกครั้งที่มีคนกดคลิกนะครับอ่ะนี่ผมสามารถกดไปอ่ากดคลิกได้เลยนะครับแล้วก็มีการช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับนี่เมื่อเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปแปะให้คนอื่นเนี่ยกดเข้ามานะเมื่อคนกดลิงก์เราปุ๊บเราก็ได้รับแต้มตรงนี้นะครับเก็บไปพันหนึ่งพันสองร้อยแต้มก็จะรับแลก redeem ไปเลยนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถกดแลกตรงนี้ได้เลยตรงนี้จะแปลว่าแลกนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ร้อยคะแนนจึงไม่สามารถแลกได้เลยนะครับซึ่งใครอยากได้ตัวละครฟรีก่อนใครก็สามารถมาทำได้ที่เซิร์ฟนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่สามารถทำได้นะเอ้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ดีกว่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามนะเดี๋ยวไปกดให้ผมหน่อยละกันนะผมก็อยากได้ตัวละครฟรีเหมือนกันเว้ยถ้าใครแบบใจดงใจดีกับผมหน่อยอะไรเงี้ย ฝากกดให้หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับนี่แล้วก็แชร์ลิงก์ได้ด้วยเหรอไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่ต้องแชร์หรอกก็สามารถเอาลิงก์เนี่ยแปะให้เพื่อนได้นี่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามนะครับก็เป็นตัวละครฟรีนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยก็น่าจะไม่แจกนะครับซึ่งจะเป็นอ่า patch หน้าเนี่ยจะเกี่ยวกับไซเบอร์ฮีโร่อะไรประมาณนี้นะเห็นไหมจะเกี่ยวกับแปดบิตกลับมาอีกครั้งนะครับซึ่งบอกเลยว่าขวัญใจหลายๆคนแน่นอนเลยโดยเฉพาะแฟนตัวยงอย่างผมนะชอบมากเกี่ยวกับแปดบิตเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกระเป๋าเนี่ยโคตรจะเท่นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยกระเป๋าแปดบิตตัวนี้เนี่ยโคตรเท่นะนี่คุณผู้ชมครับโคตรชอบเลยนะตอนนั้นเป็นซีซั่นสูงนะครับแต่ครั้งนี้จะมาเป็นรูปแบบของ patch ใหม่นะ patch หน้าจะมีจัดเต็มเกี่ยวกับไซเบอร์ให้แน่นอนนะครับนี่อู้โคตรเท่นะอันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สามารถไปลองทำกันได้ถ้าทำได้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นบั๊กนะครับมันมันถ้ามันทำได้เนี่ยก็คงจะมีปัญหาใหญ่เลยนะคุณผู้ชมครับอย่าไปหาทำดีกว่านะเดี๋ยวมันจะแบบเป็นปัญหาเอาเดี๋ยวจะโดนแบนเอาเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนแบนแล้วก็จะว่าผมอีกเนี่ยไม่อยากอยากอยากให้ทำดีกว่าคุณผู้ชมครับ <laughs> อยู่ดีๆไม่ชอบนะจะไปเลเวลหนึ่งร้อยทำไมนะครับทั้งที่อ่าเลเวลหนึ่งร้อยมันได้ชุดดับเพลิงก็แค่ไขแค่ข้อสงสัยก็พอแล้วว่าเลเวลหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่นะครับได้ของรางวัลอะไรนั่นแหละคุณผู้ชมครับได้ชุดดับเพลิงนะเจ็ดวันด้วย <laughs> จะงกไปไหนครับเนี่ยก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอย่าไปหาทำนะครับก็ทำได้เฉพาะเซิร์ฟเวอร์แหละผมรู้สึกนะถึงอ่ามันเข้าเซิร์ฟไทยมาก็คงจะทำไม่ได้นะเพราะว่าเขาคงจะแก้บั๊กหมดแล้วนะครับก็ ไม่สามารถเอามาเข้าเซิร์ฟหลักได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับก็เอาไว้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับใครอยากดูคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวจะมารีวิวของใหม่อะไรอีกเยอะแยะเลยครับฝากติดตามไว้หน่อยละกันนะครับแล้วทีนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah.